โอ้ย
อืม พวกนี้เขา
เลี้ยงปลาด้วย
เออ ให้เขาตกปลาด้วย โอ้ ดูหมู่บ้านจัดสรรดิ ทรงเหมือนกันหมดเลย
เอาง่ายดีเอาแบบนี้แล้วก็ป๊อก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 
เออ ตลกดีเว้ย โมเดลเดียวเลย หลังคาสีเดียวกันหมด โอ้ ดูบ้านเป็นกระต๊อกกระต๊อกกระต๊อกเลย ก็ขับรถเธอไม่เห็นอย่างนี้เนาะ ถึงแล้วครับประเทศไทย
Atterrissage dans trois minutes.
อ๋อ ดูรถคันนิดเดียว อืม โอ้ ดูหมู่บ้านเนี่ย
เป็นห้องแสนแปดเลยนั่น
อืม
โรงแรมเช่าเลย
ใช่เหรอ
หัวที่เรืออีก
เนาะ
ฮะ
คลองมันใหญ่จะตายมันคลองแสนแสบนิดนิดเดียว อันนี้เบิ่มเทิม
เอาแล้วก็
ไม่รู้ นั่นเขาอยู่ในกรุงเทพ อันนี้มันอยู่ชานเมืองนู่น นั่นหมู่บ้านจัดสรร โอ้ เห็นแล้วเหมือน เหมือนเอากล่องไม้ขีดมาตั้งเอาไว้อะ โอ้ ตลกดี นี่เขาเรียกว่าหมู่บ้านจัดสรรนะเนี่ย เป็นทรงเป็นแถวเลย <coughs> ตอนนี้ฉันหูอื้อแล้วเนี่ย โอ้ แถวนี้บ่อเยอะเว้ย ตรงนี้ตรงไหนวะเนี่ย นึกไม่ออก โอ้ มีแฟลตด้วยนะเนี่ย แฟลต ฮะ เธอดูดิ แฟลต มันแถวไหนวะเนี่ย นึกไม่ออก โอ้ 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 นี่ก็คลอง <coughs> โอ้นี่อะไรเธอ อะไรเนี่ย ฮะ วัดเหรอ โอ้อันนี้คลองนี่ใหญ่เว้ย โอ้ลงแล้วล่อนลงแล้ว ลงแล้วครับผมสุวรรณภูมิ เย่ถึงเมืองไทยแล้ว ติดถึงแล้วครับ โอบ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 เหวี่ยงหน่อยหนึ่งครับเหวี่ยงเหวี่ยงนิดนึงเหวี่ยงนิดนึง แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเหวี่ยงนิดเดียว เอ่อคนนี้อาจจะว่าไม่ค่อยไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่ ชั่วโมงบินอาจจะไม่ค่อยเยอะเนี่ยมันจะเหวี่ยงนิดนึง บางคนนี่ลงนี่นิ่มนิ่มเลย อืมก็โอเคถึงแล้วครับมา ประเทศไทยครับตอนนั้นกำลังตอนตรงนั้นกำลังก่อสร้างอยู่สงสัยจะเป็น สร้างเลนออกไปอีกเนี่ย กำลังก่อสร้างกันอยู่เลย โอเคถึงแล้วครับประเทศไทย ถึงแล้ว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 เอา เออสวัสดีกล้องหน่อย
ใส่เสื้อ
นี่ นี่เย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 ่ไหน
เออเลย
นี่กล้องเออถึงประเทศไทยแล้ว
ถึงแล้ว
โอเค ตอนนี้ ลงรันเวย์แล้วครับ โอเคก็ประมาณนี้เดี๋ยวจะถ่ายต่อเพราะว่าแบตเตอรี่มันใกล้จะหมดแล้ว โอเคนะครับ